อนหนึ่งพอคุณกินนะ คุณจะรู้เลยว่า เออ เฮ้ย ฉันมีตัวช่วยที่ดีแล้ว ฉันมีทางออกแล้วกับรูปร่างของฉัน เพราะว่ากาแฟของเราเนี่ยโกโก้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอิ่มยาวนานมากๆเพราะเรามีสารสกัดนะคะ ที่เป็นถั่วขาวตัวหลักเลยที่เราใส่ไปเยอะมากๆ ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เราอยู่ท้องอิ่มท้องได้ยาวนาน แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะเราอยากให้ทุกคนนะคะ ทานต่อเนื่องขั้นต่ำหนึ่งเดือน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือโกโก้ก็ได้สารสกัดตัวเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันมีสารสกัดจากส้มซาซึมะเนี่ยที่เขามีงานวิจัยออกมาว่า ถ้าเกิดทานต่อเนื่องกัน สามสิบ วัน จะทำให้ช่วยลดไขมันในช่องท้องได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสารสกัดของเราพรีเมียมมากๆ เราคัดสรรมาด้วยหัวใจเลยทุกคนจริงๆ เพราะว่าเราอยากจะแบบสุขภาพดีแล้วตัวเราเองเราเป็นแม่ลูกสามแล้ว เราก็อยากจะแบบว่ารูปร่างดีสมส่วน อยากจะแบบลีน่ะนะคะ ถ้าคือจะบอกเลยว่าไขมันในช่องท้องไขมันส่วนต่างๆ ที่มันออกยากเราออกกำลังกายบางทีก็ไม่ออกเนาะมันมันไม่สามารถออกมาได้ง่ายๆ ดังนั้นเราต้องมีตัวช่วยโปรโมชั่นนะคะ สั่งจองก่อนสินค้ามาวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ใครสั่งจองตอนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ สามกล่อง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยตกวันละ ยี่สิบหก บาท